เพื่อนแก๊งของน้ำแข็งใสคิดถึงแตงโมค่ะ เพื่อนแก๊งน้ำแข็งใสชมพู่เอมมี่ไอซ์โพสต์อาลัยแตงโมบอกหลับให้สบาย เป็นข่าวที่สะเทือนใจไม่ใช่น้อยค่ะสำหรับวงการบันเทิงจากการจากไปของดาราสาวแตงโมนิดา พัชรวีรพงษ์ในวัย 37 ปีค่ะ เพื่อนพ้องในวงการเนี่ยต่างโพสต์อาลัยรวมถึงเพื่อนสนิทแก๊งน้ำแข็งใสที่เคยเป็นการรวมตัวกัน4สาวฮอตในอดีตค่ะ นอกจากแตงโมแล้วนั้นก็ยังมีสาวชมพู่อารยา ซึ่งมีเอมมี่มรกตและไอซ์อภิษฎาทั้ง3คนรวมถึงสาวแตงโมอีก1คนนั้นนะคะก็ต้องบอกว่าเคยอยู่ในกลุ่มเดียวกันล่าสุด การจากไปของสาวแตงโมในครั้งนี้เนี่ยเพื่อนๆเองก็มาโพสต์อะไรต่อการจากไปของเพื่อนโดยทางด้านชมพู่เองก็ได้โพสต์ภาพเป็นหัวใจสีขาวพื้นดำและภาพที่ถ่ายคู่กับแตงโมต่อมาทางด้านของสาวเอมมี่เองนั้นก็ได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับแตงโมค่ะพร้อมบอกว่ายอมรับว่าใช้เวลาตั้งสติอยู่นาน กว่าจะมาเขียนแบบนี้ได้เพราะข้างในเนี่ยไม่ยอมรับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นไม่อยากเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นกับมึงเลยเอาเป็นว่าพักผ่อนให้สบายนะเพราะมึงเหนื่อยมามากพอแล้วขอบคุณสำหรับช่วงเวลาดีๆที่เคยอยู่ด้วยกัน กูจะไม่มีวันลืมมึงเลยนะโมจำไว้นะพวกเราทุกคนรักมึง ทางด้านของไอซ์อภิษฎาก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพคู่กับแตงโมค่ะพร้อมความหวังว่าจะได้เจอหน้าเพื่อนรักอีกครั้งจนเมื่อทราบข่าวร้ายเนี่ยเจ้าตัวก็แชร์ IG Story ของเอมมี่ซึ่งบอกว่าทำไมยังหยุดร้องไห้ไม่ได้เลยพร้อมแท็กไปยังสาวแตงโมทางทีมงานเองต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของเธอด้วยค่ะ